บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สามข้อนี้ถ้าคุณมี อย่างไรก็รุ่ง โดยเฉพาะเกี่ยวกับการทำงานของเราในชีวิตประจำวันนะครับ ข้อแรกก็คือการลงมือทำทันที หลายคนเวลามีไอเดียดีๆที่อยากจะทำอะไรแล้วได้ประวิงเวลา เพราะในความจริงแล้วเนี่ยไอเดียที่ดีๆมันมาเนี่ยถ้าเราไม่จับมันไว้ให้มั่น ไม่จดบันทึกลงไปและไม่ลงมือทำสุดท้ายมันก็จะหายไปบางทีไอเดีย แม้ว่าเราจะจดบันทึกและไม่ลงมือทำมันอาจจะอยู่แต่ว่าความรู้สึกหรือพลังอยากที่จะทำในสิ่งนั้น มันจะค่อยๆมอดแล้วก็หายไป เวลาเรากลับมาดูอีกทีเราอาจจะไม่ได้อยากทำมันในทันทีทันใด และนี่เป็นเหตุที่อย่างผมได้ทำคลิปอะไรต่างๆเนี่ยเวลามีไอเดียอะไรแล้วทำไมหลายคนถามว่าทำไมอาจารย์ต้องอัดคลิปในรถด้วย เพราะบางทีผมกำลังขับรถอยู่อ่ะแล้วก็มีไอเดียดีๆบางอย่างที่อยากจะให้กับผู้ชมที่ติดตามเพจบ้านมุสลิม ผมก็เลยต้อง create ทันทีแล้วก็นำเสนอทันทีจะรอเวลาไม่ได้ ในการทำงานหลักการทำงานก็เช่นเดียวกัน สมมุติมีอะไรที่อยากจะทำเนี่ยผมอยากจะให้เราลงมือทำในทันทีอย่างสมัยก่อน ถ้าผมมีหนังสืออยากที่จะแปลแล้วมันต้องทำทันที เพราะไม่งั้นแล้ว ถ้าปล่อยให้เวลาผ่านไป ประวิงเวลาหรือผัดวันประกันพรุ่งไป สุดท้ายคำตอบคือไม่ได้ทำหนึ่งคือลงมือทำทันที ข้อที่สอง คือทำทันทีแล้วยังไม่พอต้องทำอย่างต่อเนื่องจนกว่างานชิ้นนั้นจะเสร็จ หรือภาษาอาหรับเรียกว่าอิสติกอมะห์ ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่าอะฮับบุลอามาลอิลัลลอฮิอัดวะมุฮาวะอินกัลละการงานอันเป็นที่รักยิ่งของอัลลอฮ์ที่สุดก็คือการงานที่ทำสม่ำเสมอ แม้เพียงเล็กน้อยก็ตามดังนั้นเวลามีไอเดียแล้วลงมือทำแล้วก็จริง แต่ที่คนไม่สำเร็จหรือมันไม่เสร็จในงานนั้นก็เนื่องจากว่าเราทิ้งกลางคัน หรือเรารู้สึกเบื่อหน่ายก่อน ซึ่งจริงๆแล้วมันก็เกิดผมยกตัวอย่างที่อย่างทำคลิปต่างๆถามว่ามันมีไหมช่วงเวลาที่รู้สึกเบื่อมันอาจจะมีเหมือนกันมันเข้ามาแต่ถ้าเราสามารถผ่านหรือก้าวข้ามช่วงเวลาเบื่อไปได้แล้วเนี่ยมันจะกลายเป็นความรู้สึกที่อยากจะนำเสนอความดีๆงามตลอดแล้วมันกลายเป็น บุคลิกหรือเป็นนิสัยเราไปแล้ววันไหนที่ไม่ได้อัดคลิป ให้ความรู้กับแฟนเพจเนี่ยก็จะรู้สึกว่าเราขาดอะไรไปบางอย่างดังนั้นข้อที่2คือการทำอะไรอย่างต่อเนื่องและข้อที่3ก็คือการพัฒนาคุณภาพชิ้นงานของเราให้ดีขึ้นเสมออันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้เราเกิดความโดดเด่นลงมือทำแล้ว ทำต่อเนื่องแล้วอาจจะยังไม่พอเพราะบางทีการทำจนกระทั่งเป็นกิจวัตรประจำวัน แล้วก็เราไม่มีการพัฒนาไม่มีการหันมาดูตัวเองมาปรับปรุงคุณภาพของชิ้นงานต่างๆมันก็อาจจะทำให้ เรามันจืดชืดมันน่าเบื่อหรืออะไรต่างๆดังนั้นข้อที่3คือการหันกลับมาลับคมหันมาดูว่ามีอะไรที่จะเป็นจุดบกพร่องหรือสามารถที่จะทำอะไรที่มันดีกว่านี้ได้หรือเปล่า3ข้อนี้ถ้าใครสามารถทำได้อินชาอัลลอฮ์ทั้งหมดมาจากหลักการจากอัลกุรอานและก็สุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมทั้งสิ้นข้อที่3เนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าอายุกุมอะห์ซะนุอามัลาอัลลอฮ์ทดสอบพวกเจ้าว่าใครจะมีการงานที่ดียิ่งการงานที่ดียิ่งมันคือมันต้องลงมือทำแล้วก็ควรทำอย่างต่อเนื่องแล้วก็ควรจะปรับปรุงให้การงานดียิ่งตลอดแต่ถ้าเราไปลำดับผิดนะเราพยายามจะไปหาการงานที่ดีที่สุดก่อน ถึงจะลงมือทำสุดท้ายไม่ได้ลงมือทำดังนั้นมันต้องมาข้อแรกต้องลงมือทำก่อนแล้วก็ทำมันอย่างต่อเนื่องพอลงมือทำเสร็จแล้วจะให้มันดียิ่งมันจะยังไม่รู้ครั้งแรกๆมันอาจจะยังไม่รู้ว่าอะไรดีอะไรไม่ดี ลงมือทำก่อนและทำแบบต่อเนื่องถัดมาแล้วก็ค่อยพยายามปรับปรุงงานให้มันดียิ่งดียิ่งขึ้นเพราะเมื่อเราทำไปถึงระยะหนึ่งแล้วเนี่ยเราจะเริ่มรู้ว่าอะไรคือแบบ work อะไรคือแบบไม่ work และนี่คือ3หลักการที่ใครทำอินชาอัลลอฮ์จะประสบความสำเร็จในชิ้นงานหรือสายงานนั้นๆครับ ฝากแชร์ต่อด้วยครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์